ผม
ขอถ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับได้
มาแอบถ่ายรอบนึงแล้วพี่เขาว่า
ใช่พี่ตาเล่าให้ฟังแล้วครับ
ไปนอน
วันนั้นผมนอนอยู่ตรงนี้
หลับอยู่ เนี่ยสวย
ใช่ไหมที่ถ่ายตอนนี้ผมหลับอยู่
ใช่ใช่
ใช่ แอบอยู่
นี่
แอบถ่าย
เริ่มใส่เขี้ยวใส่
อ๋อนี่เล่นเล่นดนตรีด้วย
ครับฝึกอยู่ครับ
อ๋อคิดว่าเล่น
เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละครับเล่นอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ
เล่นหนุกหนานกันอยู่ตรงนี้
อ๋อ คิดว่าเล่นเป็นวง
พยายามครับ
พยายาม
พยายามจะ
เปิดหมวก
ในพญานาค
นี่ครับ
อ๋อ
เป็นโครง
วันนั้นเห็นขึ้นโครง
ครับก็ยังเป็นโครงอยู่
เป็นโครงอยู่ใช่ไหม
นี่ดูแบบ
อ๋อ แบบ
นี่ ก็สร้างจากจินตนาการของเขาเองนะจะไม่เหมือนคนอื่นจะไม่เหมือนกัน
อืม จะไม่เหมือนนะ
เพราะว่าสัตว์ในตำนานที่ว่ามันอยู่ที่คนจินตนาการแต่ละคนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่คิดใหม่คิดใหม่หมด
คิดแบบลายใหม่นะ
ใช่ครับ
สร้างลายใหม่
เนี่ยเขาใส่แบบว่า
อ๋อนี่ใส่เกล็ดเหรอ
เกล็ดเขาจะมีเริ่ม
เตรียมครับ เตรียมทำเจ็ด
เกล็ดปั๊มใส่คนเขาทำไม่เหมือนคนอื่นแล้วทำละเอียด
อ๋อ
เนี่ยดูถ้ารายละเอียดจริงๆแล้วโอ้โหถ้าเสร็จแล้วสวยมากอะละเอียด
อืม
แต่ตรงนี้จะเหมือนกับเป็นตาลปัตร
ตาประทัด
เป็นพัดยศชั้นเทพอะของ
อืม
จริงๆมันมาจากลายพุ่มข้าวบินก่อน ลายไทยพื้นฐานก่อน
อืม
เพราะว่าพญานาคในตำนานน่ะเป็นสัตว์ที่ว่าเขาชอบบำเพ็ญตบะเป็นสายบุญอยู่แล้วเขาถึงบอกว่าควรจะบวชพระขอให้มีส่วนร่วมไงขอให้บวชนาคก่อนได้ไหมอะไร
อืม อืม
เพราะมหาพุทธเจ้าเขาสามารถเนรมิตกายแปลงร่างขึ้นมาเป็นมนุษย์ได้
ครับผม
เขาอยากมีส่วนร่วมเขาชอบทำบุญสายบุญนะ
อื
สะสมบุญบารมี
ม ครับ
นี่เขาก็เลยจินตนาการพอคุยเล่าขึ้นมาแล้วกลายเป็นรูปร่างขึ้นมาที่เขาจินตนาการขึ้นมา
จะให้มันเป๊ะๆก็ไม่ใช่แล้วนะเพราะว่ามัน
ใช่ครับ มันสัตว์มันในตำนานเราไม่มีใครเห็นตัวตนจริงใช่ไหมครับมันก็จินตนาการขึ้นมา
ใช่ ใช่ไหม <laughs> เราจินตนาการเขาขึ้นมาเองก็ได้
จาก จินตนาการขึ้นมาจากเกี่ยวให้มันคล้องจองครับคล้องกับว่า
อืม
เดี๋ยวนี้วัดไทยนะมันต้องมีเรื่องเกี่ยวพญานาคเข้ามาพัวพันนะ
ใช่ใช่
เริ่มจะมีอะไรมา
มันมีทุกวัดอ่ะ
ใช่ครับ
พญานาคอะนะ
แล้วตอนนี้กำลังฮิตมาก
<laughs> มันก็เลยสร้างเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
เมื่อกี้ยังคุยเรื่องลุงพลกันอยู่เลย
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
ว่า นั่นก็พญานาค
อืม
ลุงพล พญานาคเริ่มร้าวเสียดายนะโหสร้างไว้อลังการเลย
อืม
ยุบไปเยอะเลย
สวยก็สวยด้วย
สวย
โตเบลอเลยโอ้โหแต่มันยุบดินมันยุบมานะครับ
ตัวเบลเลอร์
ถ้ามายุบนี่จะสวยนะกลัวจะร้าวแล้วเริ่มร้าวแล้วล่ะ
ความ ความจริงอ่ะ ไปสร้างอยู่แบบนั้นอ่ะต้องทำให้ดินมันแน่นก่อน
ผมว่าจะ น่าใช่เขาจะไม่มีตอกเขาคงเขาเก็บอะไรนะ
อ่า
เรารีบทำ
ใช่
รีบเกิน
พอดินกบมาไม่คิดว่าพอเจอหน้าฝน
ใช่
ตอนทำมันไม่ใช่หน้าฝนนะพอหน้าฝนมาเลยแล้วโอ้โหสุดโอ้โห
มันก็เหมือนบ้านอ่ะบ้านเราต้องทำให้ดินมันแน่นก่อน
เขาก็ปักเสาเข็มปักอะไรนะโอ้โห
เออใช่
ต้องลงสระ
ปักมันเท่าไหร่มันยังยุบอ่ะที่บ้านผมนะปักจนกี่ต้นนั่นน่ะปักทียิบเลยมันยังยุบอ่ะ
ใช่ อ่า ใช่
ไปเจอที่ยุบมาขนาดนี้แล้วโอ้โห
<laughs>
ขนาดปัก ไม่ใช่ห่างกันมากนะปักอ่ะโอ้โห
ดินนิ่มอ่ะดินนิ่ม
อืม
ใช่มันเป็นคลองอ่ะมันเป็นคล้ายว่า
มีน้ำตลอด
มีน้ำขังอยู่เข้าดินมาถมเนี่ย
อืม มันต้องฝังเสาเข็มตอกเสาเข็ม
ต้องลงลึกเลย
เขาเก็บนี่ปักทีๆเลยอ่ะปักเหมือนปูพื้นอ่ะคิดดู
ลงลึก ขนาดนั้นก็ยังซุด
ยังสุดอ่ะโอ้โห
<laughs> เออ
ขนาดนี้แล้วที่บ้านนะคิดดูขนาดตอกเสาเข็มบางทียิบเลย
เหรอ อืม
อย่างนี้ที่เขาปลูกกันริมน้ำก็เก่ง
หน้าบ้านเราขนาดยกสูงไว้แล้วมันยุบลงไป ขนาดนี้แล้วเป็นรูหมดโอ้โห
โอ้
นี่ถ้าไม่ตอบนี่ไม่ต้องคุยเลย
ไปกับน้ำเลย
แต่เหมือนเขายื้อไม่รื้อสักทีนะพี่พญานาค
มันเขาบอกเขาไปสร้างบุกรุกที่ป่านี่นะเขาฟ้องร้องมันอยู่ไอ้คนน่ะ
<laughs> เอาไหน
ป่าไม้เขาฟ้องมันแล้วก็ดูแล้ว
มี
มันร้าวแล้ว
คดีเงียบไปแล้ว
ผมว่ามีสิทธิ์ปุ๊บแล้วพอมันร้าวเขาจะปล่อยให้มันร้าวมันพังเอง
เขา ยกให้เป็นของหลวงแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่
เขามีสรุปออกมาแล้วผมไม่เห็นในแจ้งอะไรไม่ได้ยินข่าวเลย
ของ ป่าไม้เขาแจ้งแล้วแจ้งว่าเรื่องที่บุกรุกทำลายป่าไม้นี่แหละทำลายไม้
ก็ อ่า แต่ถ้ายกให้เป็นของสา
ยึดเป็นของหลวงก็จบเลย
หลวงอ่ะ ก็คือจบคือว่า
อยู่ได้
พญานาคก็ยังอยู่
อยู่
ไม่ต้องรื้อ
ไม่ต้องรื้อ
แต่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วสร้างขนาดแล้วเขาก็ไม่อยากให้เลิกนะ
คือว่าทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลย
ไม่น่ารื้อ
นะไม่น่าเลย
มันก็ให้จุดเป็นแลนด์มาร์คออกไปเลยใครก็มาเที่ยวว่าเป็นนี่เลย
สวยอยู่ใช่ อย่างน้อยก็เป็นประวัติศาสตร์
ครั้งหนึ่งเลย
เกี่ยวกับลุงพลที่มันดังขนาดนี้
แต่ ถ้าจะเกิดว่ามันเป็นนักโทษจริงๆถ้ามันโดนอะไรบอกเนี่ยรู้เนี่ย
มัน
ก่อนจะเข้าคุกมันยังสร้างพญานาคได้ขนาดนี้
เอามันจริงเหรอเขาทำจริงเหรอ
ก็ยังมันไม่ยอมรับอยู่แต่มันอาจจะไม่ได้กล้าแต่มันก็เป็นคนพาไปแต่ว่ามันนำพาให้คน
อืม
ให้เด็กมันเสียชีวิต
อืมคือว่าพา
คล้ายๆแบบว่าเอาไปปล่อยทิ้งไว้อะพาไปแล้วไปปล่อยทิ้ง
คือว่าหลอกเด็กไปเที่ยวไปอะไรเดินเล่นตามเขา
เหมือนมันก็จะเอาเด็กเนี่ยผมว่าคล้ายๆว่ามันเอาไปบูชายัญหรือเอาไป
ไปทิ้ง
ทำพิธีอะไรทักอย่างหนึ่งคล้ายๆมันบ้าเรื่องไสยศาสตร์เนี่ย
อืม ครับผม
เรื่องว่าตัวมันเป็นพญานาคเป็นอะไรเงี้ยแล้วอาจารย์มันเชื่อไอ้อาจารย์คนของมัน
อืม
อาจารย์ก็จะสอนว่ามึงเอาเนี่ยเอาเด็กที่ว่าบริสุทธิ์เนี่ยไป ขึ้นไปถวายไปเหมือนก็ไป เส้นไป บวงสรวงอ่ะ
อ๋อ
มันไม่คิดว่าเด็กจะตายแล้วเด็กมันหนาวมันหิวอยู่ไปปวดเขามันกลัวอะไรมันไม่รู้จะไปไหน
อื ม ก็มีเห็นเห็น
แล้วเด็กมันตายพาให้เด็กตายแต่จริงมันไม่ได้ฆ่ามันไม่ได้คิดว่าตั้งใจจะไปฆ่าเด็กหรอก
เห็น เห็นเขาว่ามีมาม่ามีอะไร อยู่ใกล้ๆศพ
ของกินนะ
อ่า อยู่ละแวกนั้นอ่ะ
มันก็มันเอาไปเหมือนกับมันเอาไปทำพิธีนี่แหละมันเป็นตัดเส้นผมไปทำพิธีแบบ
อืม
น่าจะเกี่ยวกับพวกเล่นของ
ไสยศาสตร์
เล่นของ
ไสยศาสตร์นะ
อ่า ของ
เพราะเรื่องราวมันมาทางนั้น
ใช่ เขาก็เลยแจ้งเรื่องลุงพลเนี่ยว่านำพาเด็กไปเพื่อแล้วเด็กมันเสียชีวิตเพราะว่าเด็กมันหนาวมันขาด
อืม อืมเอาไปปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย
มันหิว แล้วเด็กไปปล่อยทิ้งไว้
ก็ไม่รู้อะนะ
เหมือนกับแบบเกี่ยวกับพวกไสยศาสตร์แล้วดูกันรู้ที่มันตัดผมเด็กตัดอะไรไป
อ่า อืม
ที่รู้ๆคือดังมาก
อ่า
ดังดังจริง
ดังมาก
ตอนนี้
<laughs> ดังกว่าดาราบางคนซะอีก
มันสู้กันที่ศาลนะมันต้องสู้กันนานไหนสู้แต่แล้วคราวนี้จะสรุปยังไงแล้วถ้าสรุปแล้วถ้ามันตัดสินแล้วอะไร
อ่า อุ๊ย
แฟนคลับยังแบบต่อสู้
ตอนนี้มันก็มันสู้คดีมันก็เหมือนกับมันไม่ยอมรับปฏิเสธ
อืมใช่ใช่
มันสู้อยู่
ใช่
ทนายตั้มมันก็วิ่ง
สู้อยู่
สู้ให้อยู่
แต่มันก็ออกได้หลายแง่นะ
ใช่
จะเป็นตัวเขาก็ได้
ก็มันไม่รับอ่ะ มันไม่รับอ่ะ
จะเป็นตัวเขาก็ได้หรือว่าจะเป็นตัวบุคคล อื่นก็ได้
แต่ได้ดูมันต้องเป็นไอ้พลเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้ตั้งใจฆ่าหรอกแต่
<laughs>
อยู่
ว่าคล้ายว่าผมอย่างที่ผมพูดน่ะ
อืม
แล้วเด็กพอเด็กมันตายไปแล้วนี่มันก็
มันช่วยอะไรไม่ได้อะ
คดีมันพลิกได้ด้วยทนายนี่เหรอ อยู่ที่ทนาย
แล้วพอคุยไปคุยมานะเขาเจอมีคนไปเจอมัน จงไว้แล้วเวลาใช่ป่ะ
อืม
กี่ชั่วโมงตรงนี้เวลานี้มันมีเวลากี่ชั่วโมงมีเวลาเขาไล่ขนาดนั้นทำไร
แล้ว อ่า แล้วเขาว่าลุงพลไปเจอคนแรกไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เลยนะ
<laughs>
มันหลายเรื่องอ่ะเขาก็เลยมัน
ผมก็ไม่รู้นะมัน
ประจับประติดประต่อกันจน
ใช่
มันต้องเป็นอะไรเนี่ยแต่ใครเขาว่ามันต้องเป็นมันนั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
เออ ใช่
ฆ่าหรอกอาจจะไปทำพิธีบวงสรวงหรืออะไรไปบูชา
อืม
ทำพิธี
กล่าวว่าให้ข้ามคืนแล้วก็
แล้วค่อยไปรับตัวกลับมาแล้วไม่คิดว่าเด็กจะตายแล้วเด็กมันไม่เคยมันตกใจมันกลัวมันที่มืด
ไปรับตัวกลับ อืม ใช่มันก็วิ่งไปทั่วนะ
หิวด้วยหนาวด้วยเสื้อผ้าก็ไม่ได้มีใส่
มันก็เดินไปดูเดินไปทั่วนะ
ไม่รู้ไปไหนมันก็
อืม
เด็กมันหนาวมันจิตตกมันกลัวมันจนแบบ
อืม
เด็กมันเจอความมืดเจออะไรก็กลัวไม่เคยอยู่คนเดียวไม่เคยอยู่ในป่าไม่เคยขึ้นไปพาไป
ไม่ต้องบอกว่าผู้ใหญ่ก็กลัว
โอ้
จะไปอยู่ขนาดนั้น
เขาหินเหล็กไฟ
โห
อยู่บนเขาไม่ได้สนิทเลย
ไม่กล้ากระดิกไปไหนครับผม <laughs>
มืดสนิท
จิตตกแล้วจิตกลัวมันจะช็อกตายได้นะเด็กนะ
ใช่
เด็ก
โอ้ร้องไห้ตายยังมีเลย
ก็ร้องไม่รู้จะหาใครอยู่ในป่าไม่มีใครได้ยินนะ
ใช่ ไอ
แม่ออกไปไม่มีใครได้ยินร้องจนตายอ่ะ
เด็กบางคนอ่ะร้องไห้จนช็อกอ่ะ
ใช่ใช่
อ่า
บางคนนี่ช็อกไปเลยอ่ะ
ช็อกไปเลยสลบไปเลยอ่ะ
ยังเป็นคดีเป็นแปลกที่มันนาน
ยังเป็นโอ้ปีเป็นปีแล้วนะ
นาน
โอ้
เป็นปีแล้ว
แล้วเขาก็ยังดังอยู่เลยยังหล่ออยู่เลย
<laughs> นี่ติด1 ใน 10นี่ครับผู้ชายที่ผู้หญิงอยากแต่งงานด้วย
โอ้
ไอ้ท่านบอกไอ้หน้าหยีก็ บอกไอ้คนติด1 ใน 10เป็นผู้ชายที่ผู้หญิงอยากแต่งงานด้วยก็บอก
อืม
<laughs> นี่ก็มีคลิปด้วยนะ ก็มีการเต้นด้วยนะ
เอาป้าสวัสดีครับ
ก็มีการเต้น <laughs> โจร เต้นมัน
มีความสุขเลยใช่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวแก ไอ้บน ติด1 ใน 10ผู้หญิงที่อยากแต่งงานด้วย
อ๋อทำไม้ดัดเหรอลูก
อืม
อันนี้ละลายดีน้ำมัน
อ๋อ ตา <laughs> ไม่ใส่แว่น
อะไรอยากเป็นป้าแต๋วป้าแตน
ป้าแตน
เป็นป้าแตน
อ๋อ
เพลงเขาก็แบนหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
แบนหมดแล้ว
อ่า
<laughs> จินตลงจินตลา
ฮิต